ทดสอบ ribbon wax TR แปดศูนย์เจ็ด ว่ามีความคมชัดและทนต่อรอยขีดข่วนได้ดีแค่ไหน ไปดูนะครับ ผมได้ใส่ตัว ribbon wax นะครับ TR แปดศูนย์เจ็ด เข้าไปในตัวเครื่องพิมพ์สติกเกอร์แล้วนะครับ ซึ่งเครื่องพิมพ์สติกเกอร์ที่ใช้นะครับจะเป็น ที เอส ซี ที ที พี สองสี่สี่ Pro นะครับ พร้อมกับตัวสติกเกอร์นะครับ สี่คูณสาม นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปริ้นให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับคือความคมชัดที่พิมพ์ผ่าน ribbon wax นะครับ TR แปดศูนย์เจ็ด นะครับ ต่อไปผมจะมาทดสอบการขีดข่วนดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โดยใช้เล็บนี้นะครับในการทดสอบนะครับ ก็จะมีรอยหมึกดำๆออกมานิดหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับจะลองใช้เหรียญซึ่งจะมีความคมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ก็มีหมึกลอกออกบ้างนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าใช้ในชีวิตจริงนะครับ คงไม่มีอะไรมากระทบให้มันลอกขนาดนี้นะครับ คะแนนการใช้งานนะครับ ผมให้ เก้า เต็ม สิบ เลยนะครับ ใช้ดีทนทานแน่นอนนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ pospak ดอท คอม นะครับ หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม หก หนึ่ง สอง POSPAK ยินดีให้บริการครับ